โอเค ฟังเขาไว้นะเขาพูดอะไรไหม
เจ้าพา มันมาก็ดีแล้ว
ครับ
ข้าจะได้พูดคุย ให้เรียบร้อยว่าที่ตรงนี้มันไม่ควรทำอะไรแบบนี้ มันมีคนอาศัยอยู่ เออ ข้าได้คุยข้าได้บอกข้าก็โล่งใจ แต่ก็ถึงเวลาที่ข้าจะต้องไปแล้วนะ ท่าน
สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางกลับมาหา ท่านพญานาคานะแล้วก็วันนี้ทุกคนผมก็ได้พาเจ้าเมาคีนะกลับมานะทุกคนมากับผมด้วยเพื่อจะไปหาท่านนะไม่รู้ว่าใช่ไอ้เมาคีหรือเปล่าที่ไปเยี่ยวหรอในที่นอนของท่านนะแล้วก็นี่เมาคีมันก็รอแล้วผมลองคุยกับมันดูแล้วนะมันบอกว่ามันไปเยี่ยวทุกคนแต่ไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะ มันมีคนอยู่ก็คือพญานาคานะแล้วก็วันนี้ผมก็จะให้มันนะกลับไปขอโทษแล้ว ก็ไม่รู้นะว่าใช่มันหรือเปล่าให้พญานาคาดูว่าใช่ป่ะถ้าใช่ก็ให้ขอโทษพญานาคาไปเพราะว่า มันไม่รู้จริงทุกคนแล้วก็เราวันนี้เรามากันสองคนนะแล้วก็มาเป็นเวลา จะเที่ยงแล้วทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเราทั้งสองคนนี้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่นะทุกคนนี่เจ้าเมาคี ไปวันนี้ พร้อมไหม โอเคไปตอนนี้เราก็เดินมาถึงน่าจะทางเข้านั่นเลยนะทุกคน เอ็งได้ไปเยี่ยวอะไรแถวนั้นไหม อ๋อเยี่ยวเหรอ นั่นแหละเดี๋ยวไปคุยกับเขาดูนะ ว่าใช่เองหรือเปล่า เดี๋ยวไป นี่เรามากันสองคนนะ เจ้าเมื่อกี้บอกว่ามันเยี่ยวนะทุกคนมันน่าจะไม่รู้จริงแหละ ทางนี้ทางนี้ลงไปเลยเจ้า โอเค เดี๋ยวเปล่าเองได้มาตรงนี้ไหมวันนั้นน่ะ ถูกต้องนะทุกคน เจ้าเมาคีมันมาที่นี่นะ แล้วเรียกดูด้วยว่าเขาอยู่ไหน no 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 จะเอาไปแล้วคนนี้จะเอาไปแล้ว ไม่ได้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  อ๋อตรงนี้เหรอ ทุกคนมันเยอะตรงนี้นะ อ๋ออยู่ตรงเนี้ยนะ อ๋อ เมื่อกี้มันเยอะบริเวณนี้แหละ ก็คือน่าจะเป็น ที่ของเขานะ ฮะ เดี๋ยวรอดูเลย ไปเดี๋ยวเรา ตามหาเขาอีกนะ มันมาเยี่ยวจริงเหรอทุกคน เจอใครป่ะ เขาบอกว่าเขาจะมารอนะ ฮะ ใช่ป่ะ ลองเดินไปดูลองเดินไปดู เบาๆนะเบาๆ ผมว่าทางนี้ผมจะไม่ข้ามนะเดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปดีกว่า สวัสดีครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ท่านพาคอยมา
แป๊บหนึ่งท่านแป๊บหนึ่งมานี่ก่อนมาพี่อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเราเดินไปหาเขาดีกว่าไป แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพวกผมอ้อมไปหา ตรงนี้มันน้ำลึก โอเคครับไปมาคุยไปทางนี้ไปทางนี้ เอ็งเคยเจอไหมมาคุย ฮะ เอามาคุยไม่เคยเจอเลยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ได้เรื่องแล้วผมว่า ไป มาคุยไป เดิน นี่นะผมนั่งรออยู่ตรงนี้นะ เดินอ้อมขึ้นไปหา ลองขึ้นไปเลย โอเคขึ้นไปเมาคีขึ้นแล้ว เดินไปหาเขา ไป ไปเร็วไป ตรงนี้แม่งเหมือนมีอะไรไม่รู้ทุกคนเหมือนเป็นก้อนขาเนี่ยนะตรงนี้ โอเค รอด้วยรอด้วย เจอป่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งนะรอก่อนเดี๋ยวขอดูทางก่อนเผื่อทางนี้จะใกล้กว่า ไม่รู้นะ แต่ก็เห็นของนั่นเนี่ยนะ ไอ้เมาคีมาทางนี้ ลงมาลงมาลงมาทางนี้ ลงมาได้เปล่า โอเคลงมาลงมา ลงมาทางนี้ก็ได้เนี่ย ทางนี้ ตามมาเลยตามมา ลงมาดีๆนะ ตรงนี้ไม่มี โค้งแบบนี้ อันนี้น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า ไม่รู้นะแต่ เห็นท่านได้ชัดมาก สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ เมาคีเร็วเมาคีเร็วมาเร็ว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  ไปเร็วมานี่มา เดินมาดีๆนะ โอเคลงมาลงมา มันลุกนิดหน่อยนะทุกคนผมว่าถ้ามารอบหน้าเราต้องจัดว่ะ ไม่ได้มีดลงมาด้วยประเด็นเนี่ยกระเป๋าผมก็เก็บไว้ข้างบนนะ เอาให้มันไปได้ก่อนตอนนี้ ไปเมาคีมาเลย เองไปคุยนี่ เดี๋ยวช่วยคุยให้ แป๊บหนึ่งนะท่านเดี๋ยวผม พาเจ้าเมาคีมาละ หันมาหาผมก็ได้นะท่าน หันมาคุยกับพวกผมดีกว่า
เจ้านี่
เอ๊
ท่าน
ใจเย็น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  ใจเย็นเมาคีใจเย็นนะ เหมือนไอ้เมาคีมันจะกลัวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมาคีเดี๋ยวลงไปคุยด้วย ท่านหันหน้ามาคุยกับพวกผมได้เลยท่าน ผมพามาแล้วใช่คนนี้ไหม แป๊บหนึ่งนะทุกคนครับไป ไปมาคุยไปเดี๋ยวลงไปช่วยเขา ท่านครับ ผมอยากถามอ่ะใช่ไอ้เจ้าคนนี้ไหม ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องหาทางช่วยเขา
ข้ารู้ ว่าเจ้าต้องมาหาข้า
ครับครับ
ข้าเลยออกมารอเจ้า
แล้วมันคือไอ้หนุ่มนี้ใช่ไหม
นี่ ข้ามารอพวกเจ้าก่อนหน้านี้แล้วข้ารู้ว่าเจ้าจะมา
แล้วท่านทำไงอ่ะ
ข้าก็ ไม่ได้ทำอะไรหรอก ข้าก็แค่ตักเตือนว่าที่ตรงนี้ มันไม่ควรมาเยี่ยวไตมาปัสสาวะไต
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย ครับครับครับ
ที่ตรงนี้คือที่ข้า อยู่
ฟังนะฟังนะหมดฟัง
ที่ข้าอยู่ตรงนี้อยู่มานานแล้ว ไม่เคยโดนใครเยี่ยวใส่เลย ตรงนี้แหละ
น้องเขายังไม่รู้เลยท่านว่ามีคนอยู่
ได้
ก็ขอโทษแทนน้องเขาด้วย
ได้ ข้าก็ไม่ได้อะไรหรอก ข้ารู้ว่าพวกเจ้าจะมาคุยกับข้า ว่าข้าสัมผัสได้ข้าก็เลยมารอพวกเจ้าก่อน
แล้วท่านจะไม่ทำอะไรน้องใช่ไหมครับ
ไม่ทำ ข้าไม่ทำข้าอยากจะบอกให้รู้ไว้ว่าที่ตรงนี้ไม่ควร ที่จะมาทำอะไรแบบนี้ ข้าอยู่ตรงนี้มาเป็น100 ปี200 ปี300 ปีแล้ว
โอเคฟังนะทีหลังก็เขาบอกว่า ไม่ต้องมา ไม่ต้องเยี่ยวมั่วใช่ไหม
คอยดูแล ที่ตรงนี้ ข้าก็จะอาศัยอยู่ใน ใต้หินนี้
ก็นั่นแหละทุกคนนะ ก็คือ เป็นไอ้เจ้าเมาคลีนี่แหละนะทุกคน ที่มันมาเยี่ยวนะ เพราะผมลองคุยกับท่านไปแล้วว่า เจ้าเมาคลีมันไม่รู้เรื่องนะทุกคน
เป็นจริงๆมันก็เป็นคนดีนะ
น้องเขาไม่รู้เรื่องเฉยๆว่ามีคนอยู่ครับ
ก็ไม่ได้อะไรมากมาย
ครับครับ
ว่าให้อภัยกันได้
ได้ครับได้
ตักเตือนกันก่อน
ครับ
บอกกล่าวให้รู้ไว้ว่าตรงนี้ มีข้าอยู่
ไม่ก็คือตอนแรกผมคิดว่าท่านเขาจะเอาเรื่องนะแต่ เขาแค่ตักเตือนนะก็ดีแล้ว ดีแล้วที่ผมพามานะไม่งั้นนี่เรื่องมันน่าจะบานปลายแน่นอนทุกคน ผมคุยกับเขาไว้2 วันที่แล้วมั้งน่าถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ผมก็พามาเลย ลองนึกดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าเมาคลีจริงแหละ แล้ว
เล่นไปเล่นไป
เออ
เล่นได้เล่นได้
เมาคลีมันเล่นนะ
ตรงนี้ข้าก็เป็นคนดูแลเองเล่นไปเล่นไป
แล้วท่านต้องการอะไรไหมครับอย่างเช่นแบบพวกของใช้อะไรต่างๆผมจะพอมาให้ท่านได้นะครับ
อะไรเนาะ
พวกของใช้อ่ะ
ข้า ของแบบนั้นน่ะไม่จำเป็นต่อข้าหรอก
อ๋อก็คือผมถามไปว่าพวกของใช้นี่ท่านต้องการไหมหรือว่า
ข้าไม่ต้องการของพวกนั้น
ต้องการใช้ไหมแต่
ข้าได้ออกมา ดูโลกมานั่งกรรมฐาน ที่นี่ข้าก็พอใจแล้ว
ครับครับ นี่ทุกคนเมาคลีมันก็
ข้าไม่ต้องการสิ่งของแบบนั้นหรอก
เดินดูนะ ก็ดูความซนของมันดิ มันไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยนะเห็นไหม ก็ดีแล้วที่ผมอะ พาเจ้าโมคลีกลับมาขอโทษท่านนะไม่งั้นนี่ อะไร คือตัวอะไรโมคลี ระวังนะหินมันลื่นนะ ระวังร่วงเด้อ
แล้วพวกท่านกินข้าวกินปลามากันยัง
อ๋อกินมาแล้วครับกินมาแล้วครับ กินมาแต่เช้าแล้วท่านนะกินหรือยังครับ
ข้าบำเพ็ญประโยชน์อย่างนี้ ข้าไม่จำเป็นต้องกินข้าวก็อยู่ได้
อ๋อครับครับ
ข้าแค่ขอได้นั่งสมาธิ ทำจิตให้สงบ วันต่อวันข้าก็พอใจแล้ว
ครับ รู้เรื่องมาฟรีรู้เรื่อง
ข้าก็ชอบจะออกมานั่งตรงนี้ เพื่อทำให้จิตสงบ
ครับ โอเค ฟังเขาไว้นะเขาพูดอะไรไหม
เจ้าพา มาก็ดีแล้ว
ครับ
ข้าจะได้พูดคุย ให้เรียบร้อยว่าที่ตรงนี้มันไม่ควรทำอะไรแบบนี้ มันมีคนอาศัยอยู่ ข้าได้คุยข้าได้บอกข้าก็โล่งใจ แต่ก็ถึงเวลาที่ข้าจะต้องไปแล้วนะ ท่าน
ครับครับ
โอเค
ท่านจะไปแล้วใช่ไหม
ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้วล่ะ ข้าออกมานานไม่ได้ เดี๋ยวพวกมนุษย์จะเข้ามาเห็นข้าเข้า
ครับครับ
ข้าไม่ชอบให้ใครมาเห็นข้า แต่ว่าเจ้าเห็นไปแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ที่
ครับผม
เจ้าก็มีบุญเจ้าไปเจอข้า ข้าขอให้พวกเอง เดินทางปลอดภัยกลับบ้านปลอดภัย
ครับครับ
ไม่มีสิ่งอันตรายกลับไปบ้าน โอเค
ครับผม ท่านจะไปยังอ่ะ
เดี๋ยวข้าดูยามแล้ว ข้าต้องกลับแล้วเหรอ
ครับครับ
ไอ้หนูเอ้ยอย่าไปทำที่ไหนอีกล่ะ ถ้าเราไม่รู้ประวัติจากตรงนั้นเราไม่ สามารถทำแบบนี้ได้ เราห้ามทำเด็ดขาด ฟังคำข้าเอาไว้
ก็เจ้าเมาคลีก็ขอโทษใหญ่เลยนะเพราะว่ามันไม่รู้จริงๆทุกคน
บางสิ่งบางที่ มันก็มีเจ้าของของมันอยู่แล้วแต่เราอ่ะอาจจะไม่รู้ว่ามีเจ้าของอยู่
แล้วตอนนี้เขาก็คุยกับมันอยู่นะ
เราจะทำอะไรอ่ะเราต้องคิดเยอะๆเดี๋ยววันใดเราพลาด เขาคิดเอาชีวิตเราขึ้นมา เราจะแก้ไขอะไรไม่ได้ ข้าบอกให้รู้ไว้ ข้าก็ไม่ใช่คนจะเอาชีวิตใครหรอกข้าก็อยากจะพูดคุยว่า นี่เป็นบ้านข้าข้าอยู่มานานแล้ว เออ พอข้าได้คุยกับเจ้าข้าก็รู้สึกโล่ง แต่วันนั้นข้ารอเจ้ารอคุยกับเจ้าพอข้าไปเจอเจ้า ก็โล่งใจจริงๆ เออ เดี๋ยวข้าไปก่อนนะท่าน
โอเคครับโอเคครับ เฮ้ย หายไปจริงทุกคนเมาคีขึ้นมาแล้วเมาคี ขึ้นมาขึ้นมา ไป ก็ดีแล้วไปเดี๋ยวเราต้องกลับกันแล้วเมาคี เออเขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้วไม่ต้องตกใจ ตกใจอะไรเนี่ยไป รีบกลับเดี๋ยวเขามา ไปเมาคีแล้ว ตรงนี้ต้องขึ้นดีๆนะมันลื่นว่ะ โอ้ขึ้นได้ป่าวะ โคตรจะลื่นเลย แป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยว ระวังนะเมาคี มันโคตรลื่นอ่ะ ไปขึ้นได้ป่ะ ไปเดี๋ยวตรงนี้น้ำมันจะเสียงดังเดี๋ยวผมจะขึ้นไป อธิบายข้างบนดีกว่าเดี๋ยวทุกคนอาจ ข้างล่างจะไม่ค่อยเข้าใจนะ ตรงนี้แหละต้องใช้สไลด์นะ เดี๋ยวเมาคีแล้ว ไป ไปเมาคีแล้ว นี่ ขึ้นมาละ ไป เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนนะ ก็ ที่ผมฟังมาแล้วก็ผมจะแปลคร่าวๆก็ นะ อะไร โหมีกบด้วยเมาคีเห็นกบนะ นั่นเป็นคางคกภูเขา ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกนะ ก็คือ ท่านพญานาคานี่คือ เขาจะไม่เอาเรื่องเมาคีมันนะ ก็คือเขาแค่จะตักเตือนมัน เพราะว่าเมาคีนี่คือ เขาน่าจะดูออกแหละเพราะว่า มันไม่ได้ตั้งใจนะทุกคน มันก็คือมันเยี่ยวข้างๆอ่ะ แต่แค่ก็อยู่ใกล้ๆน้ำนะ นั่นแหละดีแล้วที่ผมพามันน่ะ กลับมาขอโทษเขานะ ไปเมาคีเรากลับกันเถอะ ผมรู้สึกก็โล่งดีนะทุกคนจะได้ ทั้งปลอดภัยทั้งไอ้เมาคีแล้วก็ ปลอดภัยสำหรับตัวผมเลยเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องมาที่นี่ต่อ ผมเชื่อนะผมก็ต้องเข้าป่ามาที่นี่ต่อ โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยว ผมกับไอ้เจ้าเมาคีก็จะ ขอกลับละ ท่านใดที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจเราสองคนเลยนะครับทุกคนงั้นเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน